วันนี้เราจะเรียนเรื่องการใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ มาดูทบทวนความรู้ก่อนเรียนก่อนเรียนนะครับ ข้อมูลชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ของนักเรียน เปิดเผยในสื่อสังคมออนไลน์ได้หรือไม่ คิดว่าได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ ใช่ครับข้อนี้ตอบไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ แชร์รหัสผ่านของอีเมลให้เพื่อนสนิท เพื่อป้องกันการลืมรหัสผ่าน
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม ต่อไปอันที่สามนะครับ ออกจากระบบเมื่อเลิกใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะนะครับ
ทำครับต้องทำต้องทำครับต้องทำ
ต้องทำแน่นอนอะอันเนี้ย
ทำครับ
สาธารณะ
ทำใช่ไหม ใช่ครับ เพราะว่าการใช้งานคอมพิวเตอร์นั้นหลังจากที่ออกมาแล้วไม่รู้ว่าใครจะเข้าใช้งานต่อจากเราไหม เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่ออกจากทุกครั้งที่เลิกทำงานนะเราก็ต้องออกจากระบบ ต่อไปนะครับ ลองทำดูก็คือ โจทย์มันโจทย์ก็คือนักเรียนมีวิธีการป้องกันอย่างไร ให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัย นักเรียนจะตอบว่ายังไงครับ สืบค้นจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับตอนนี้ ให้เวลาสามนาทีพอไหมคิดว่าพอไหมสามนาทีน่าจะพออยู่แล้วว่านักเรียนจะมีนักเรียนจะตอบเหมือนกับที่ครูตอบไหมให้ถึงประมาณสิบเอ็ดนะสิบสามนาฬิกาสิบสิบสี่นาทีนะครับ โอเคหาแล้วใช่ไหมครับ มาดูนะครับว่า
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วครูผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
หรือว่าอะไร
เก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลไว้ให้ปลอดภัยอยู่สม่ำเสมอ เปิดการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของคุณไว้ เลือกเก็บเบราว์เซอร์ที่ปลอดภัย ตรวจสอบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของคุณมีความปลอดภัยหรือไม่
ครับ
ระวังสิ่งที่คุณดาวน์โหลด
ใช่ครับ
ผมจำได้แค่เนี้ย
มาดูนะครับว่าจะตรงกับที่ครูไหม หนึ่งนะครับ คือไม่ส่งหลักฐานส่วนตัว ส่วนส่วนตัวของตนเองให้ผู้อื่น ก็คืออันที่สองก็คือไม่ไปนัดพบกับใครที่ไม่รู้จักทางด้านอินเทอร์เน็ต ทางอินเทอร์เน็ต มีไหมถ้าเราไม่รู้จักเราไปพูดคุยกับเขาอ่ะ มีไหมมีใครเคยทำไหม ต่อไปนะครับเป็นไม่โอนเงินให้ใครที่ไม่รู้จัก และก็ไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ต่อไปนะครับเป็นภัยคุกคามจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็จะมีการคุกคามโดยใช้จิตวิทยา สอง การคุกคามโดยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม สาม ก็คือการคุกคามโดยใช้โปรแกรม การคุกคามโดยใช้จิตวิทยานะครับ เป็นการคุกคามที่ใช้การหลอกลวง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการ ต้องใช้ความรู้ความชำนาญด้านไอที เช่น การหลอกว่าจะได้รับเงินรางวัล แต่ต้องทำตามเงื่อนไขที่ที่กำหนดถึงจะได้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นอาจป้องกันได้ยาก เพราะจะเกิดจากความเชื่อใจ แต่ป้องกันแต่วิธีการป้องกันนะครับ ก็คือให้นักเรียนระมัดระวังในการใช้ข้อมูลส่วนตัวกับบุคคลใกล้ชิดหรือบุคคลอื่น ต่อไปนะครับเป็นการคุกคามด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ก็คือข้อมูลเนื้อหาที่ไม่อยู่ในแหล่งต่างที่อยู่ในแหล่งต่างๆบนอินเทอร์เน็ต มีจำนวนมากสามารถสร้างได้หรือเผยแพร่ได้ทำให้ข้อมูลอาจไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างถูกต้องและเหมาะสม ดังนั้นข้อมูลบางส่วนอาจก่อให้เกิดปัญหากับผู้ใช้งานได้ ตัวอย่างเช่น การพนัน เนื้อหาหมิ่นประมาท การกระทำที่ผิดต่อกฎหมาย การกลั่นแกล้ง สื่อลามกอนาจาร ผิดจริยธรรม อันนี้คือตัวอย่างของการพิจารณาเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับ ต่อไปเป็นการคุกคามโดยใช้โปรแกรม มัลแวร์ มัลแวร์คืออะไร ตอนนี้นักเรียนมีหนังสืออยู่ใช่ไหม มีมีใครที่เอาหนังสือขึ้นมาด้วย มีไหม
ผมครับ ผมมีอยู่
มัลแวร์คืออะไรตอบได้ไหมก็คือนะครับ มัลแวร์ก็คือการควบคุมทางด้าน ไอ ที เป็นเครื่องมือก่อปัญหาด้าน ไอ ที ซึ่งเรียกว่า มัลแวร์นะครับ ซึ่งมัลแวร์ก็จะมีอยู่หลายประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งไวรัสคอมพิวเตอร์ ไวรัสคอมพิวเตอร์คืออะไร มีใครรู้ไหม ไวรัสคอมพิวเตอร์เป็นโปรแกรมที่เขียนด้วยเจตนาร้าย ไวรัสคอมพิวเตอร์เป็นโปรแกรมที่เขียนด้วยเจตนาร้าย อาจทำให้ผู้ใช้งานก่อความรำคาญหรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อข้อมูล ต่อไปนะครับเป็น Worm เป็นโปรแกรมอันตรายที่สามารถเผยแพร่ไปสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องอื่นในเครือข่ายได้ด้วยตนเอง โดยใช้วิธีหาจุดอ่อนของระบบเพื่อรักษาความปลอดภัย ต่อไปนะครับม้าโทจัน เป็นโปรแกรมที่มีลักษณะคล้ายโปรแกรมทั่วไป เพื่อหลอกลวงผู้ใช้ให้ติดต่อกับและเรียกใช้ สปายแวร์ สปายแวร์คือเป็นโปรแกรมที่แอบขโมยข้อมูลของผู้ใช้ระหว่างใช้งานคอมพิวเตอร์ เพื่อนำไปแสวงหาผลประโยชน์ เช่น การเก็บพฤติกรรม การใช้งานอินเทอร์เน็ต เพื่อนำไปใช้ในในการโฆษณา ประตูกล ประตูกลก็คือโปรแกรมที่ มีการเปิดช่องโหว่ให้ ไว้เพื่อ ให้ผู้ไม่ประสงค์ดีสามารถเข้ามาคุกคามระบบสารสนเทศได้ ระเบิดเวลา เป็นโปรแกรมอันตรายที่เกิด จากการทำงานโดย มีตัวกระตุ้นกระตุ้นบางอย่างหรือกำหนดเงื่อนไขการทำงานอย่าง ขึ้นมาเช่นพวกแอปส่งข้อมูล ออกไปยังเครื่องอื่นหรือ ลบไฟล์ข้อมูลทิ้ง โปรแกรมโฆษณาหรือ แอดแวร์ เป็นโปรแกรมที่แสดงโฆษณาหรือดาวน์โหลดโฆษณาอัตโนมัติหลังจากเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นติดตั้งโปรแกรม ที่มีแอดแวร์แฝงอยู่ ต่อไปนะครับเป็นโปรแกรมเรียกค่าไถ่ เป็นโปรแกรมขัดขวางการเข้าถึงไฟล์ข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือ โทรศัพท์มือถือ ด้วยการเข้ารหัส จนกว่าผู้ใช้จะจ่ายเงินให้ผู้เรียกค่าไถ่ ต่อไปนะครับเป็นรูปแบบการป้องกันภัยคุกคามนะครับ อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็จะมี หนึ่ง ตรวจสอบจากสิ่งที่ผู้ใช้รู้ เป็นการตรวจสอบ ตัวตนจากสิ่งที่ผู้ใช้งานรู้เพียงแต่ผู้เดียวเช่น บัญชีรายชื่อ ผู้ใช้กับรหัสผ่าน ต่อไปเป็นการตรวจ สอบจากสิ่งที่ผู้ใช้มี ก็คือเป็นการตรวจสอบตัวตนจากอุปกรณ์ที่ผู้ใช้งานต้องมีก็คือพวกบัตร สมาร์ทการ์ด โทเก้นเป็นต้นครับ ต่อไปเป็น ตรวจสอบจากสิ่งที่ เป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้ ก็คือพวก ลายนิ้วมือน่ะ ม่านตาใบหน้าหรือเสียงที่ ที่มัน เป็นการตรวจสอบข้อมูลทางชีว ชีวมาตร เช่นพวก เคยเห็นอันโทรศัพท์อันเห็นรุ่นอันเข้ารหัสโดย ใช้มือไหมใช้อันลายนิ้วมือไหม นั่นแหละครับ
เคยครับ
นั่นแหละครับคือ
ของผมก็ใช้อยู่
เป็นการตรวจสอบสิ่งที่เป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานผู้ใช้ ต่อไปนะครับเป็นข้อเสนอแนะในการติดตั้งและใช้งานรหัสผ่าน รหัสผ่านควรตั้งให้เป็นไปตามเงื่อนไขของระบบที่ใช้งาน ก็คือถ้าระบบขอให้ตั้งเป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่ ผสมกับตัวเล็กเราก็ตั้งเป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่กับตัวเล็กผสมกันนะครับ หรืออาจจะให้ตัวอักษรพิเศษแทรกแทรกตรงตัวตรงต่อจากภาษาอังกฤษก็ได้ ต่อไปเป็นรหัสผ่านที่ดีควรประกอบไปด้วยอักษรตัวใหญ่ตัวเล็ก ตัวเลขและสัญลักษณ์ หลีกเลี่ยงการตั้งรหัสผ่านโดยใช้ข้อมูลส่วนตัว เช่น วันเดือนปีเกิด ชื่อผู้ใช้ ตั้งให้จดจำได้ง่ายและยากต่อการคาดเดาด้วยบุคคลหรือโปรแกรม ต่อไปนะครับเป็นหลีกเลี่ยงคำที่มีอยู่ในพจนานุกรม เช่น ชื่อจังหวัด ชื่อตัวละคร ชื่อสิ่งของหรือที่เกี่ยวข้องอ่ะ อันนี้ไม่ควรนะครับ หลีกเลี่ยงการบันทึกรหัสผ่านลงในกระดาษสมุดโน้ต อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไม่บอกรหัสผ่านของตนเองให้กับผู้อื่น ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม บัญชีรายชื่อผู้ใช้แต่ละระบบควรใช้รหัสผ่านที่แตกต่างกันไป เช่นเรามีบัตรธนาคารบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยสามใบ เราก็ควรให้บัตรหนึ่งเป็นอีกรหัสหนึ่ง บัตรหนึ่งเป็นอีกรหัสหนึ่งประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับเป็นไม่บันทึกรหัสผ่านแบบอัตโนมัติบนโปรแกรมเบราว์เซอร์นะครับ สุดท้ายออกจากระบบทุกครั้งเมื่อคลิกใช้บริการต่างๆบนอินเทอร์เน็ต มาดูคำถามนะครับ การหลอกลวงแบบฟิชชิ่งมีลักษณะเป็นอย่างไร และนักเรียนมีวิธีการตรวจสอบและป้องกันอย่างไร ก่อนอื่นฟิชชิ่งคืออะไร นักเรียนว่าคิดว่าฟิชชิ่งคืออะไร เรามาดูนะครับฟิชชิ่งก็
ใบ้ ใบ้หน่อยครับ คืออะไร
ก็จะมีมีอยู่สองแบบนะครับฟิชชิ่งก็จะมีแบบฟิชชิ่งทั่วไป คือการใช้อีเมลที่ไม่ระบุเป้าหมายอย่างชัดเจน จะมักจะอยู่ในรูป ของพวก ธนาคารการประกาศของจากธนาคารหรือ บริษัทองค์กรต่างๆส่วนแบบที่สองนะครับ Spear Phishing คือการโจมตีโดยมีเป้าหมายแน่นอน เป้าหมายนั้นมักจะเป็นบริษัทหรือองค์กรต่างๆ มาดูในคำถามที่หนึ่งนะครับมันบอกว่าการหลอกลวงแบบฟิชชิ่งมีลักษณะเป็นอย่างไรและนักเรียนมีวิธีการป้อง วิธีการตรวจสอบและป้องกันอย่างไร วิธีการตรวจสอบนี้เราจะตรวจสอบยังไงถ้า เกิดฟิชชิ่งขึ้นมา วิธีตรวจสอบนะครับ หนึ่งนะครับตรวจสอบอีเมลผู้ส่ง ว่าเป็นอีเมลปลอมหรือเป็นอีเมลจริงหรือไม่ สองนะครับตรวจตรวจสอบชื่อผู้ใช้ ผู้รับ ว่า เขา ว่าเขาเป็น เป็นชื่อปลอมหรือชื่อจาก ว่าเป็น ชื่อปลอมหรือไม่ อันที่สามนะครับ ตรวจสอบลิงก์ลิงก์ที่เขาส่งมา ว่ามันลิงก์ มันเชื่อมลิงก์ไปเป็นยังไง ให้กรอกอะไรไหม อันที่สี่นะครับมีการร้องขอแบบแปลกๆก็คืออาจจะมาในรูปแบบดาวน์โหลดโปรแกรมเพื่อติดตั้งหรือเปิดไฟล์ต่างๆอันที่ห้านะครับ มีการขอข้อมูลส่วนตัวผ่านอีเมลอันนี้ <coughs> อันนี้ <coughs> มีการขอข้อมูลส่วนตัวผ่านอีเมล ก็คืออันนี้เราไม่ต้องไปให้เขานะครับ วิธีการป้องกันนะครับ หนึ่งนะครับไม่ควรคลิกลิงก์หรือดาวน์โหลดไฟล์จากอีเมลที่ไม่ทราบผู้ส่ง แน่ชัด สองนะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์ป้องกันก็พวกโปรแกรมสแกนไวรัสนะต่างๆอัปเดตให้มันทันสมัย สามนะครับ ใช้โปรแกรม จับการรหัสผ่านที่มีคุณภาพ ก็โปรแกรมพวกล็อกหน้าจอน่ะ ที่มี ที่มีคุณภาพที่มีความทันสมัยนะ ต่อไปเป็น กิจกรรมที่ หกจุดหนึ่ง ที่เราจะ ทำในคาบนี้ ส่งไม่เกิน คาบหน้าก่อนเรียนคาบหน้า ก็ยังมีอยู่สามข้อ อันข้อหนึ่งเขาก็ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มและช่วยกันวิเคราะห์ตัวอย่าง วิธีการที่ผู้ไม่ประสงค์ดีสามารถหลอกลวงเพื่อให้ได้ข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนและบุคคลใกล้ชิด หรือทำลายข้อมูลของนักเรียน อันนี้เราก็ไปจับกลุ่มกันนะครับ นักเรียนมีทั้งหมดกี่คนครับ มีทั้งหมดกี่คน
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้า ถ้างั้นเอากลุ่มละห้าคน พอไหม พออยู่แหละ ข้อสองก็ให้นักเรียนลองตั้งรหัสผ่านว่าตนเองมีความยาวให้ตั้งรหัสผ่านนั้นที่มีความยาว แปดถึงสิบสอง ตัวอักษร แล้วแล้วก็ทดสอบรหัสผ่านที่ตั้งขึ้นจากเว็บไซต์ที่บริการตรวจรหัสผ่านนะหากผลลัพธ์ในการตรวจรหัสผ่านน้อย ซึ่งรหัสผ่านที่ง่ายต่อการคาดเดา ถ้ารหัสผ่านหน่อย เคยเห็นอันที่เวลาเราตั้งรหัสผ่านแล้วมันขึ้นอันขีดด้านล่างไหม ที่เป็นขีดขีดแดงๆ เคยเห็นไหม เคยสังเกตไหม
เคยครับ
อันที่เป็น อันอันที่เป็นขีดไม่ใช่อยู่ด้านล่างอ่ะ
เคยครับ
ถ้าเป็นสีแดงก็หมายถึงรหัสที่
มันจะหยาก ๆ หน่อยเหรอครับ
ครับที่อยู่ด้านล่างอันรหัสผ่านนะแต่ถ้าเป็นสีเขียวหรือสีฟ้า สีฟ้าหรือสีเขียวนี่แหละ มันก็จะเป็นรหัสที่เดาได้ยาก ข้อสามให้นักเรียนค้นหาและบอกวิธีการอัปเดตระบบปฏิบัติการในเครื่องคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือที่นักเรียนใช้ ถ้าใครไม่มีคอมพิวเตอร์ก็เอาโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับ โอเคอยู่ใช่ไหม โอเคบอถ้างั้นครูก็จะปล่อยแล้วนะครับ ส่งไม่เกิน ก่อนเรียนสัปดาห์หน้า ก่อนเรียนคาบต่อไปในสัปดาห์หน้านะมีใครยังไม่พิมพ์ชื่อนามสกุลไหม ให้พิมพ์นะครับ ชื่อนามสกุลเลขที่ โอเคนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้าครับ